สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับน้องเฌอปรางอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องเฌอปรางกบามาทำช็อกโกแลตลาบูบูค่ะ จะให้ดู
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีสีอะไรบ้างเอ่ย
Green Yellow
โอ้
Pink Purple เรามายายช็อกโกแลตกันค่ะ เรามายาช็อกโกแลตเช็ดตัวกันเลยค่ะ
5 นาทีพอ
ใช่ เรามาแกะช็อกโกแลตออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ
ละอัน
นี่ค่ะ นี่น่ารักมาก
เอาเลยค่ะแกะตามเลย
บู อูน่ารักมาก
อืม
เป็นช็อกโกแลตที่ทำเค้กเลย ทุกคนอยากให้น้องเฌอปรางมาทำอะไรบ้างคอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ วันนี้น้องเฌอปรางต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ